เหตุการณ์เมื่อวานนี้ต้องมีคนตกใจขวัญหนีดีฝ่อกันบ้างนะครับ จู่ๆราคา bitcoin ที่ sideway นิ่งๆก็ทิ้งดิ่งลงมาอย่างรุนแรง และก็ทิ้งไส้เทียนเอาไว้นะครับ เป็นการล้างสภาพคล่องฝั่งขา long หรือใครที่เทรดฟิวเจอร์ในช่วงนั้นเนี่ยต้องบอกว่าฝั่งขา long เนี่ยต้องมีพอร์ตแตกกันไปข้างหนึ่งนะครับ ซึ่งการทิ้งดิ่งลงมาแบบนี้ของ bitcoin แผนการเทรดที่ปลอดภัยหลังจากนี้จะเป็นยังไง แล้วราคา bitcoin ยังจะปรับตัวขึ้นไปได้อยู่ไหม ไปตามสรุปสั้นในคลิปนี้กันครับลุย สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency เฮ้ย cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ สิบห้า เดือน สิบสอง และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะเกินนะครับเพื่อนๆใครที่คลิกลิงก์ โอ เค เอ็กซ์ ใต้คลิปของผมเนี่ยจะมีสิทธิพิเศษได้เข้าห้องไลน์เทรดฟรี ซึ่งเมื่อวานนี้ผมได้บอกไปแล้วว่าผมไม่ได้เทรด bitcoin กันเลยนะครับผมพาเพื่อนๆเข้าเอาคอยกันไปอยู่ สอง เหรียญนะครับแล้วก็ได้ล็อกกำไรกันไปก่อนหน้าที่ราคา bitcoin จะมีการร่วงลงมาแล้วก็เอาคอยหลักเลยเนี่ยจะมีการร่วงนะผมก็ได้ล็อกกำไรไปแล้วนะครับก็ได้พาเพื่อนๆเทรดกันไป ซึ่งใครที่อยากเข้าห้องเทรดแบบนี้ผมไม่ได้จะโชว์แต่กำไรนะครับเพื่อนๆแต่เมื่อวานนี้ผมก็เทรดไปแค่สองเหรียญนี้จริงๆนะครับวันไหนที่มันขาดทุนเดี๋ยวผมจะมาโชว์ให้ดูนะครับและก็ผมไม่ได้จะพาเทรดทุกชั่วโมงนู่นนั่นนี่นะเพื่อนๆตอนไหนที่มันคุ้มเสี่ยง ผมก็จะพาเทรด ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าผมไม่ได้จะเทรดหลากหลาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าผมเป็นการเล่นสั้นๆนะครับก็แล้วแต่ว่าตลาดจะแจกให้มานะแล้วก็หน้ากราฟมันเป็นยังไง ผมก็พาเทรดตามนั้นนะครับ ซึ่งเพื่อนๆใครที่สนใจนะครับก็คลิกลิงก์ โอ เค เอ็กซ์ ใต้คลิป แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code Line ทักมาบอกได้เลย ใครที่มีบัญชี โอ เค เอ็กซ์ อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถย้ายมาเทรดกับผมได้ก็แจ้งในห้อง ไลน์ ได้เลยนะครับยังไงอย่าลืมทำให้ครบเงื่อนไขก็คือการฝากเงินแล้วก็เข้ามาเทรด เพราะว่าผมคัดคนที่เขาเทรดจริงๆนะครับอ่าที่ผมไม่ได้พาเทรด bitcoin กันต่อนะครับเนื่องจากผมพาน้องแมวไปหาหมอแล้วก็รีบบอกให้ล็อกกำไรไว้นะครับอันนี้เราก็รอดตัวกันไป จริงๆแล้วมันมีที่มาที่ไปสำคัญที่ผมทำเอาไว้นะครับจริงๆก็อยากจะเข้าเทรดนะถ้าอยู่หน้ากราฟเนื่องจากผมทำเอาไว้ก็คือมีสภาพคล่องในภาพระยะสั้นอยู่โซนนี้พอดีเส้นสีแดงๆนะครับก็คือราวๆประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ โดยประมาณนั้นหรือ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย นั่นแหละนะครับก็เห็นว่าลงมาถึงพอดีปุ๊บแล้วก็ลากขึ้นคืนเลยนะครับอ่ะต้องบอกว่า เป็นการล้างสภาพคล่อง หรือล้างฝั่งขา long นั่นเองใครที่เทรดฟิวเจอร์นะครับน่าจะมีการพอแตกกันไปยับเยินพอสมควรในห้วงของเมื่อวานนี้นะครับทีนี้เพื่อนๆคงจะถามว่าเอาแอดแล้วหลังจากนี้เนี่ยเอายังไงกันต่อนะครับจริงๆแล้วผมก็ยังมองว่า Bitcoin เนี่ยยังคงมีโอกาสที่จะไปต่อได้อยู่นะครับเพราะว่าโมเมนตัมในฝั่งหนึ่งชั่วโมงนะครับมีการมา reset สำหรับ Stochastic นั่นเองแต่ว่าจะต้องเป็นจุดนี้หรือเปล่าแล้วเราเทรดขา long ขึ้นไปเลยไหมอันนี้ก็เพื่อนๆต้องรอดูพฤติกรรมของแท่งเทียนใน time frame ที่มันยิบย่อยนะครับมีสัญญาณอะไรเกิดขึ้นไหมล่ะณจุดตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าผมยังไม่ได้เห็นอะไรเพื่อนๆอาจจะรอแถวแถว low นี้ก็ได้นะครับแถวแถว low นี้นะครับเพราะว่ามันเป็นจุดที่ทำให้มีการยก low ขึ้นไปถึง high นี้นะครับฉะนั้นแล้วการเด้งลงมาแถวแถวโซนนี้มีสัญญาณอะไรเกิดขึ้นไหมแถวแถวโซนไหนล่ะครับแอดก็จะต้องบอกว่าแถวแถวนี่นะครับ สี่หมื่นสองพันสองร้อย โดยประมาณนะครับ มีอะไรเกิดขึ้นไหม ถ้าไม่มีเพื่อนๆก็แค่รอโซนถัดๆไปแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้แล้วแอดครับ แอดยังมองโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปต่อได้ไหม ผมยังมองนะครับ โอกาสที่ราคา bitcoin จะยังปรับตัวขึ้นไปต่อได้อยู่ เนื่องจากถ้าเรามาดูในฝั่งของสภาพคล่องระยะสั้น เพื่อนๆจะเห็นได้ชัดเจนมากๆ กับสภาพคล่องที่โซน สี่หมื่นสี่พัน ดอลลาร์ หรือ สี่หมื่นสามพันแปดร้อย ดอลลาร์โดยประมาณ สี่หมื่นสามพันแปดร้อย มันอยู่จุดไหนนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันจะเป็นการเบรกอะไรครับ high นี้ออกไป อันนี้ผมออกไปก่อนนะ มันลกหูลกตานะครับ สี่หมื่นสามพันแปดร้อย อยู่แถวๆตรงไหนนะครับ อยู่แถวๆตรงนี้แสดงว่าราคา bitcoin มีโอกาสจะ break high ก้อนนี้ออกไป ถูกต้องไหมครับ ฉะนั้นแล้วผมจะมองว่าในเมื่อเขาล้างสภาพคล่องฝั่งขา long ไปแล้ว หลังจากนี้ครับ หลายคนอาจจะมองว่าราคาแม่งต้องร่วงแน่ๆ ผมก็เลยมองว่าเขาน่าจะมีการล้างสภาพคล่องฝั่งขา short เกิดขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ ฉะนั้นแล้วใครจะไปไล่ short ผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะ ผมจะรอโซนบนๆ ก็คือบนโซนตรงนี้ขึ้นไป เพื่อจะเห็นนะว่ามี gap ของ Bitcoin เนี่ยที่โซน สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อย หรือ สี่หมื่น ดอลลาร์เนี่ยมีการลงมาถึงนิดหน่อย ผมก็ไม่ได้มั่นใจนะว่ามันเป็นการ confirm ปิดหรือยังนะ เพราะว่ามันไม่ได้ลงมาเคลียร์โซนนี้ชัดเจนมากมายนัก แต่มันก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องลงมาหรอกนะ จริงๆมันมีที่มาที่ไปอยู่ก็คือสภาพคล่องที่มันสอดคล้องกันในภาพใหญ่ๆนั่นเอง เห็นไหมครับ โซนด้านล่างประมาณ สี่หมื่น ดอลลาร์โดยประมาณนะครับ ฉะนั้นผมก็ยังมองโอกาสที่อาจจะลงมาอีกสักรอบนึง อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องลงมาปิด gap ตรงนี้นะ อาจจะลงมาแถวๆ low เดิมตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้สิ่งที่สำคัญที่ผมจะมาพูดในวันนี้ ทำไมล่ะ bitcoin ถึงจะต้องไปต่อได้อีกอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะเหตุผลสนับสนุนเพิ่มเติมมาอีกนะครับ ที่ราคา bitcoin ดันนะครับ มีจุดที่เปิด gap ทิ้งเอาไว้โซนด้านบนตรงนี้นะครับ ที่โซนประมาณ สี่หมื่นสี่พัน ดอลลาร์ขึ้นไปโดยประมาณ มันดันไปสอดคล้องกับสภาพคล่องด้านบนซะอย่างนั้นนะครับ นี่ก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่ผมมองว่าราคา bitcoin น่าจะยังมีการปรับตัวขึ้นไปได้อีกอยู่นะครับ แต่จะขึ้นไปถึง สี่หมื่นห้าพัน เป๊ะๆไหม สี่หมื่นแปดพัน เป๊ะๆไหม อันนี้ผมไม่สามารถตอบได้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าผมต้องรอดูว่าในห้วงการที่ขึ้นมาปิด gap หรือล้างสภาพคล่องฝั่งขา short ด้านบนนะครับ ตรงนี้มีค้อนทุบหัวแบะหรือมีแท่งเทียนในการกลับตัวทิ้งไส้ลงมาหรือเปล่านะครับ แท่งเทียนสีแดงๆแบบนี้นะครับ สีแดงๆนะปึ๊บ มีหรือเปล่า ถ้ามีราคา bitcoin ก็จะเป็นเพียงแค่การอะไรครับ เป็นกรณีนี้นะ สมมติสมมตินะครับ อาจจะ sideway เด้งขึ้นไปปึ๊บ สมมติมีแท่งแดงนะ เขาก็แค่ลงมาโซนด้านล่าง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการล้างสภาพคล่องที่โซนประมาณ สี่หมื่นห้าร้อย ดอลลาร์ หรืออาจจะลงมาปิด gap เลยก็ได้นะ เป็นกรณีนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเป็นในกรณีที่ขึ้นมาตรงนี้ แล้วดันปิดเป็นแท่งสีเขียวๆ อ้าว ทิศทางที่ bitcoin เนี่ยจะปรับตัวลงต่อตามลูกศรนี้เขาก็จะกลายเป็นอะไรครับ และเบรกทะลุได้ถูกต้องไหมเป็นแท่งสีเขียว เขาก็แค่จะไปต่อนั่นเอง target คร่าวๆก็คือ สี่หมื่นห้าพัน ลากยาวไปถึง สี่หมื่นแปดพัน ดอลลาร์โดยประมาณ ซึ่งจะเป็นในส่วนของอะไรครับ ถ้าเราวัดดูก็จะตรงกับฟิโบนัชชีโซนถัดไปนั่นเอง หรือ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ฟิโบนัชชีนั่นเอง อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นที่มาที่ไป ตามภาพที่ผมทำให้ดูเลยนะครับ ก็คือตามลูกศรนี่แหละเนาะแท่งเทียนปิดแบบไหนณโซนโซนนี้นะครับ ถ้าปิดแบบสีแดง เราก็แค่โฟกัสตามลูกศรนะครับ สีแดงตรงนี้ แต่ถ้าปิดเป็นแท่งสีเขียวนะครับ เราก็แค่กาวกันต่อไปแค่นั้นเองนะครับ ผมไม่ได้จะบอกว่าผมเนี่ยโอ้โหรู้อนาคตว่า bitcoin แม่งต้องขึ้นแน่ๆผมแค่รู้ว่าถ้าถึงจุดไหนนะครับ แล้วเราจะทำอะไร แล้วแผนต่อไปเป็นยังไงนะครับ ถ้าถึงจุดไหน ถ้าถึงจุดไหน ถ้าราคาไปถึงจุดไหน เราจะทำอะไรกับมันล่ะนะครับ ผมรู้แค่นั้น ผมไม่ได้จะบอกเพื่อนๆว่าผมรู้อนาคตว่า bitcoin แม่งต้องขึ้นแน่ๆ หรือผมรู้อนาคตว่า bitcoin แม่งต้องลงแน่ๆ ผมไม่ได้พูดอย่างนั้น เพื่อนๆลอง ฟังคลิปของผมให้เข้าใจด้วยนะครับแล้วครับเพื่อนๆใครที่อยากเข้าห้องไลน์เทรดมาเป็นครอบครัวเหาฉลามเหมือนกับผม ใครที่อยาก support ให้กำลังใจผมและกันเนาะเพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์ โอ เค เอ็กซ์ ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ แต่ขอเป็นคนที่เทรดจริงๆด้วยนะที่จะเข้าห้องไลน์นะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆก็สแกน คิว อาร์ Code ไลน์ทักมาหาผมได้เลยเนาะตรงนี้นะครับ ใครที่มีบัญชี โอ เค เอ็กซ์ อยู่แล้วก็สามารถมาเทรดกับผมได้เช่นเดียวกันครับ ซึ่งผมทิ้งท้ายให้ดูด้วยกันครับในส่วนของการนับ wave เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าการขึ้นไปที่ สี่หมื่นสี่พัน นะครับแถวๆนั้นเหลือว่าไงครับการล้างสภาพคล่องโซนนี้เนี่ย สี่หมื่นสี่พัน เนี่ยนะครับมีสัญญาณแท่งเทียนแดงๆที่ผมได้บอกไป มุมมองในการนับ wave ก็จะเป็นการอะไรครับขึ้น สี่ และลงมาข้างล่างนะครับหรือขึ้น สอง ลง สาม สี่ ห้า นั่นเองนะครับลงมาพักตัวหน่อย ลงมาพักตัวรอบใหญ่นั่นเองนะครับก็เป็นกรณีได้เช่นเดียวกัน ผมให้โฟกัสแค่ แท่งเทียนนะครับหรือพฤติกรรมต่างๆณโซนนั้นๆนะครับเราไม่ต้องกาวว่าราคาจะต้องขึ้นแน่ๆหรือลงแน่ๆเราโฟกัสที่พฤติกรรมของราคานะครับมีแท่งเทียนสวยๆเขาก็แค่ปรับตัวขึ้นไปต่ออย่างน้อยๆ สี่หมื่นห้าพัน หรือ สี่หมื่นแปดพัน ยังคงเป็นไปได้อ่ะอันนี้คือที่มาที่ไปที่ผมสรุปให้ฟังนั่นเองครับก็โซน สี่หมื่นแปดพัน เนี่ยก็จะเป็นโซนฟิโบนัชชีที่สำคัญเนาะจะเห็นได้จาก cycle ก่อนหน้านะครับก็คือประมาณปี สองพันสิบเก้า นะมีการขึ้นมาถึงโซนฟิโบที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นะครับแล้วหลังจากนั้นก็มีการปรับตัวลงมาพักตัวรอบใหญ่เพื่อนๆและใครที่อยากให้การสนับสนุนผมเนาะเพื่อนๆสามารถกดสมัครหน้าช่อง YouTube ได้เลย อันนี้ผมก็มีแผนการเทรดทุกๆแผนอัปเดตให้เพื่อนใน YouTube เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะมีห้อง Discord ที่อัปเดตเป็นการพาเทรดสั้นนะครับใน Discord นะครับส่วนใครที่ไม่มี Discord เพื่อนๆก็ต้องทำใจหน่อยนะครับเพราะว่าใน YouTube เนี่ยมันอัปเดตแผนเทรดระยะสั้นไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่แต่เราเพื่อนๆใครที่สนใจหรืออยากให้การสนับสนุนผมเนาะก็กดสมัครได้เลยนะครับตกเพียงแค่วันละสิบ บาทหรือเดือนละ สามร้อย บาทเท่านั้นเองใช้คอมพิวเตอร์หรือมือถือ Android ในการสมัครนะครับถ้าใครใช้ iOS ก็ชำระผ่าน Shopee Pay เปิดผ่าน Safari ได้เลยเนาะนะครับกดสมัครได้เลยครับ อ่ะผมสรุป Bitcoin สั้นๆทิ้งท้ายนะครับเพื่อนๆจุดโฟกัสที่เราจะเทรดกันนะครับผมก็จะมีเพียงแค่ สองสาม จุดนะจุดฝั่งขา long ผมก็จะรอแถวๆ low เดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ลงมาแถวๆช่วง สี่หมื่นห้าร้อย อะไรก็ว่ากันไปโซนกล่องเขียวๆที่ผมทำเอาไว้ ถ้าตรงนี้ไม่ได้มีสัญญาณในการกลับตัวนะครับไม่มีผมก็แค่รอโซนถัดไป ไม่มีอีกผมก็รอโซนถัดไปอันนี้แค่นั้นเลยนะครับหรือระยะสั้นผมอาจจะไปโฟกัสเทรดแถวๆนี้นะเพราะว่ามีการทิ้งไส้เทียนขึ้นมาเด้งลงมามีแรงซื้อกลับขึ้นคืนผมจะดูอีกทีว่าแถวๆนี้มีอะไรเกิดขึ้นไหมเพราะว่ามันเป็นการเบรกในส่วนของกรอบ channel ขาลงออกมาแล้วนะครับผมก็อาจจะมองไปต่อ อย่างน้อยๆเพื่อไปปิด gap ด้านบนนะครับ อาร์ อาร์ มันคุ้มไหมเราก็ลองวัดกันดูนะครับก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะก็ไม่แย่นะครับอย่างน้อยก็สองเท่าขึ้นไป หรือกรณีที่ผมจะโฟกัสเทรดฝั่งขา short นะครับผมก็จะรอแถวๆนี้ขึ้นไป ผมใช้คำว่าขึ้นไปนะครับถ้ามีสัญญาณอะไรผมก็ค่อยกดเข้าเทรดนั่นเองครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆเข้าใจกับสิ่งที่ผมพูดไหมถ้ามันเป็นประโยชน์ยังไงรบกวนคอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยเนาะจะคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับแบ่งปันมุมมองต่างๆไว้ได้ทั้งหมดเลย ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้นะครับอย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กลับมาใหม่กับผม แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ